เทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีรถกลับบ้านกันหรือยัง ถ้ายังไม่มีแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย จะมีรุ่นไหนบ้าง ติดตามชมให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะ ประจำ Channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กแล้วอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ตามที่จั่วหัวคลิปไปเลยนะว่าเรามีรถนะคะแนะนำกันนะคะ เป็นรถที่อยู่ในสต็อกของเรานะคะ บอกเลยว่าเรามียอดขายนะคะสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งขายมากกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ คันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะสำหรับด้านหลังนี้เลยนะ เปิดสต็อกรถ TOYOTA ALTIS นะคะ บอกเลยว่าใครตามหารถที่จะเอาไว้ใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ นี่ อัลติส เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยรับไว้นะคะ พิจารณานะคะ เนื่องจากตัว TOYOTA ALTIS นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ maintenance นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการรักษาดูแลนะคะ ระบบต่างๆของตัวรถ สมรรถนะในการขับขี่ของตัวรถนะ บอกเลยว่าอันดับหนึ่งหนึ่งอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ มาวันนี้อัปเดตให้ชมกันนะ อาจจะเห็นแปลกหูแปลกตานะคะ ร้านเรานะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ของเราจะเห็นว่าร้านเรามีการรีโนเวทใหม่นะ ดูสวยนะคะ ดูดีอลังการขึ้นมาเลยนะ มาคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้จะเป็นโฉมต้นปีนะคะของปี สิบเก้า จะยังไม่ minor change ราคาขายนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แสนสี่ คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สอง เส้นแบบนี้นะ ให้ตะกล้องแผน สี่ คันนะคะ ที่เรียงกันอยู่ตรงนี้จะเป็นโฉมเดียวกันทั้งหมดเลยนะ โฉมเดียวกันทั้งหมดเลย แต่คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคาขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้อยู่ เจ็ดพัน เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ แสนสี่ เหมือนกันนะถูกกว่ากัน สองหมื่น ค่างวดหายไป สี่ร้อย ผ่อนคันนี้อยู่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของปี สิบแปด เหมือนกัน คันนี้ก็เลขไมล์แสนสี่ แต่ราคา แต่ราคาถูกกว่าคันนี้นะ คันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สเปคเดียวกันเป๊ะเลย รถปลดระวางหน่วยงาน สีบรอนซ์เงินแบบนี้ รับประกันคุณภาพตัวรถเลยนะคะ ว่าเราคัดเฉพาะรถสวยคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าทุกคันนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจราคาดีอีกด้วยนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนคันนี้เนี่ย ถ้าคิด แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ หกพัน ไปปลายๆนะคะ หกพัน ไปปลายๆ อีกหนึ่งคันนะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนหกผ่อน หกพัน ไปปลายๆเหมือนกัน ลูกค้าขาออกรถได้ทุกอาชีพนะ ยิ่งเป็นแบรนด์ TOYOTA ALTIS นะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะมีเครดิตไม่มีเครดิตยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ดูได้อยู่สำหรับพนักงานบริษัทนะคะ จัดยอดได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยฟรีดาวน์นะคะ สภาพรถสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้ช่วงสงกรานต์ห้ามพลาดเลยนะ ห้ามพลาดเลย มา มาดูอีกคัน คันนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่เป็นปี สิบเก้า ปลายปี Minor Change มาแล้วนะ หนึ่งจุด หก จี รถปลดหน่วยงาน สีบรอนซ์เงิน สภาพสวยๆ แบบนี้ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ แสนห้าถ้าเป็นรถ TOYOTA ALTIS ไม่ต้องคิดมากนะลูกค้าขา ไมล์แค่นี้เนี่ยมันเป็นรถใช้งานนะคะ ให้ลูกค้าดูตรวจสอบคุณภาพตัวรถเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างตัวสีตัวเครื่องนะคะ ที่สำคัญรถเรานะคะ ไม่มีประวัติกอไมล์นะ ไมล์มาเท่าไหร่เราขายเท่านั้นเลย คันนี้ขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้ rate อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพ ถ้าลูกค้าอยากจะซื้อคนเดียวจบขอรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ พักบ้านตัวเองมีเครดิตมาออกคนเดียวได้เลยนะสำหรับคันนี้ดูภายในหน่อยไหมว่ามัน change ยังไงนะคะ คันนี้มัน change ทั้งตั้งแต่ด้านนอกเลยนะ ไฟนงไฟหน้า change หมดเลย กระจังด้านหน้านะคะ หรือว่าโฉมเนี่ยเปลี่ยนไปหมดนะคะ โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่แม้จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก ก็ตามทีนะ ได้เปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว ล้อแม็กนะคะ สภาพเดิมสวยๆ แบบนี้ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยถลอกนะ ถัดขึ้นมานะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย เข้มประมาณ แปดสิบ ได้เลย คิ้วกันศาสตร์มีให้พร้อมจากศูนย์จากโรงงาน ภายในเนี่ย คันนี้จะคุมโทน สี two-tone นะ สีเบจตัดดำ พวงมาลัย multifunction ไม่มีรอยช้ำ สภาพสวยๆ มาก แล้วก็ปุ่ม push start เนี่ยจะย้ายจากขวานะคะมาอยู่ซ้ายแบบนี้นะ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะยกระดับขึ้นมาทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้ไปแล้วนะคะ เกียร์ออโต้แบบถุงนะ แล้วก็มือเบรกจะเป็นเป็นเป็นแบบยกแบบนี้ขึ้น ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะสี two-tone เป็นเบาะหนัง พี วี ซี ลักษณะตัวเบาะเนี่ยตัวหนังนะคะ สภาพเดิมสวยๆเลยนะ ตัวเบาะรองรับกับสรีระหลังเราได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญคันนี้ บอกเลยว่า ภายใน <laughs> ดูอีกนิดนึง ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ อัลติสเราก็นี่เพิ่มแอร์หลังมาให้ สอง จุดแล้วนะคะ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เปลี่ยนจากที่ชาร์จแบตเป็นแอร์มาให้นะ เผื่อลูกค้าบอกว่านั่งข้างหลังเราจะร้อนกันนะคะ สวยงามเลย ไฟท้ายนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี คือ change มาทั้งคันเลยก็ว่าได้นะคะ เซ็นเซอร์ติดให้แล้ว สอง จุดนะ ร้อนไม่ร้อน เซลล์นี่คือเหงื่อไหลมากนะ อ่ะ ย้ำอีกทีคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจนะคะ น่าใช้มากๆเลย อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ สีขาวกันบ้าง สีขาวเราก็มีนะคะ ไม่ได้มีแต่สีบรอนซ์เงิน คันนี้ปี สิบแปด ไมล์แสนสาม ราคา สี่แสนสาม หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน ไปลายๆเท่านั้น สีขาว clean clean แบบนี้นะคะ ได้กระจังด้านหน้า สอง เส้น สภาพตัวรถเดิมๆ โรงงานมาเชียวนะ สีไม่ได้หนานะคะ สภาพรถสวยๆเลย ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพดีเลยนะ คันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน เท่านั้น มีเยอะลูกค้าขา อัลติสมีเยอะมากนะ คือลูกค้าบางคนเข้ามาที่ศูนย์เรานะ ถามว่านี่บริษัทรถมือสองหรือว่าศูนย์โตโยต้านะ อัลติสเยอะ วีออสเยอะนะคะ มาคันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะ เลขทะเบียน สี่ห้าห้าเจ็ด คันนี้ก็เป็นตัวโฉม หนึ่งจุดหก จี นะคะ หนึ่งจุดหก จี เรามีเยอะเลย ผ่อนคันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เท่านั้น จัดเต็ม จัดเต็มได้เลยนะ ถัดมา อุ๊ย ทะเบียนสวยนะคันนี้ บางคนต้องบอกว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเลือกจากเลขทะเบียนนะคะ เพราะว่าตัวรถสภาพโครงสร้างหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีนะ ตัวเครื่องเหมือนกันหมดเลย ไม่รู้จะเลือกยังไง ก็เลือกจากเลขทะเบียนเลย ใครถูกโฉลกเลขนี้ก็เลือกเลขนี้นะ สี่สี่แปดสี่ นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะคะ เลขไมล์ย้ำอีกครั้ง แปดหมื่นหกพัน ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน อุ้ยรถราคาเท่ากันเลยเนาะ ผ่อนจะอยู่ที่ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้น แล้วได้ไมล์น้อยด้วย ไม่แน่ใจติดจองหรือเปล่านะคะ ไมล์น้อยๆแบบนี้ มา คันนี้เลย คันนี้เลยนะ เป็นตัว S นะคะ อัลติสเนี่ยจะมีเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด E หนึ่งจุดแปด E Sport หนึ่งจุดแปด S หนึ่งจุดแปด Sport Option นะ คันนี้จะได้เป็นออปชันที่เหมือนจะเหมือนเหมือนกับตัว หนึ่งจุดแปด Sport Option เลย แต่เพียงแค่ว่าไม่มีชุดแต่งเท่านั้นเองนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้สวยนะ เลขไมล์แสนเจ็ดราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน กระจังด้านหน้าโครเมียมสองเส้นได้ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อม ชุดโคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกร้าว สภาพรถสวยมากๆเลยนะ นี่ แล้วก็ในส่วนของภายในอยากให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ได้กุญแจ keyless นะคันนี้ภายในคันนี้จะได้คุมโทนสีดำเลย แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้านะคะ กล้องบันทึกหน้าพร้อมกับตัวเครื่องเสียงเนี่ยหน้าจอเนี่ย touch screen พร้อมกล้องถอยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขั้นบันได เจ็ด speed นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย multifunction มีในเรื่องของปุ่ม push start ให้ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ของสเปคคันนี้นะ ได้เบาะหนังสีดำเป็นเบาะเลื่อนไฟฟ้าด้วยนะ คันนี้ดีนะคะ คันนี้ดีมากๆเลยนะ อ่ะด้านในนะคะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะสองจุด เบาะหนังด้านหลังสีดำไม่มีรอยถลอกสภาพสวยมาก ไม่มีรอยขีดข่วนโครงสร้างเดิมสวยจริงๆนะคันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นโคมไฟ แอล อี ดี ชุดไฟเดิมโรงงานเนี่ย เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ คันนี้แล้วราคาก็ไม่ได้ต่างจากตัว หนึ่งจุดหก มากเท่าไหร่นะ ได้ออปชั่นเต็มแน่นขนาดนี้นะคะ ในราคา สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะ ลูกค้าขาคันนี้ชอบมากๆนะคะ ชอบมากๆเลย มา คันนี้ คันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบเก้า ใช่ไหม อ่ะ ปี สิบเก้า นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วค่ะ ลูกค้าขา อาชีพที่ออกรถได้นะ ขอแทรกนิดนึงเนาะ ออกได้ทุกอาชีพ ขอให้อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้เท่านั้นพอ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ เกษตรกร ค้าขาย อาชีพอิสระ ขายลอตเตอรี่ ไลน์แมนนะ ออกได้หมดเลย ที่สำคัญถ้าลูกค้ามีเครดิต ลูกค้าสามารถเข้ามาฟาสรับรถกลับได้ภายใน สอง ชั่วโมง เนี่ยมีแผนว่าลูกค้าอยากจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ ไม่ได้หยุดงาน อาจจะหยุดวันที่ เก้าสิบ อะไรอย่างนี้ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเลยนะ จัดไฟแนนซ์ สอง ชั่วโมง รับรถกลับไปเลย ขับกลับบ้านได้เลยนะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ด้านหลังไหมอ่ะ อัปเดตต่อเนื่องเลย ด้านหลังต่อนะคะ คันนี้ปี สิบเก้า เช่นกัน เอ้ย คันนี้ปี ยี่สิบ คันนี้เป็นปีที่ใหม่ที่สุดในร้านแล้วที่เรามีนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ จะได้ภายในตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังสีดำ ถ้าเป็นปี สิบเก้า จะเป็นเบาะสีทูโทนนะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกัน แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ต่างกันที่ปี ต่างกันที่เบาะนะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้อยู่เรทประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะ แต่จัดยอดได้อัพไปไกลเลยนะคันนี้ อัพไปได้ถึง เจ็ดแสน เลยนะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจนะ อันนี้ก็จะเหมือนตัวนี้เนาะ ขอข้ามไปเลย ขอมาดูตัวนี้ดีกว่า เป็นตัวที่ปี สองพันสิบแปด อ่า ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโล ราคานะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนคันนี้ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ สีขาวแบบนี้ Minor Change มาแล้วแบบนี้ ใครที่ตามหารถ TOYOTA ALTIS สีขาวอยู่ และอยากได้รถปีใหม่ๆ คันนี้เลย แนะนำเลยนะคะ คันนี้สวยนะคะ คันนี้สวย Minor Change มาแล้วเรียบร้อย ยังไม่ติดจองด้วย ณ เวลานี้นะ ณ เวลานี้ไม่แน่ใจว่าหลังที่จากที่ on air ไปแล้วจะติดจองไหม แต่ตอนนี้ยังไม่ติดจอง ถ้าชอบ ติดต่อเข้ามา โทรเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือจะ add ไลน์เข้ามากันก็ได้นะคะ มีแอดมินคอยตอบตลอดเลย อันนี้ก็จะเป็นโฉมเมื่อสักครู่เลย จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ โฉมเดียวกัน มา สีดำเรายังไม่ได้ดูเลย เฮ้ย คันนี้ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี ถ้าเป็นตัว V ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะของตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบสาม เหมาะกับลูกค้าที่อยากจะได้รถผ่อนเบาๆ ฟังก์ชันครบๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีเท่าไหร่ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ หนึ่งจุดแปด วี เลขไมล์แสนเจ็ดนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กิโล ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้อยู่ที่ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน เท่านั้น มีเครดิตจัดยาวไปเลย แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะ คันนี้ดูไหมว่าตัว V มีอะไร ดูนิดนึง เดี๋ยวดูโคมไฟหน้าก่อน โคมไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดโคมเดียวกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ตัวล้อนะคะ ตัวล้อก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะ สภาพสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยถลอก ถัดขึ้นมาติดฟิล์มให้แล้ว ติดคิ้วให้เรียบร้อย อุ้ย เปิดไม่ได้ เออเสียดายอ่ะ ถ้าลูกค้าอยากดูตัวนี้แยกออกมาพิเศษนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาได้เลย เดี๋ยวรีวิวแยกให้ดูตัวนี้เลยนะ คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ใครตามหา อัลติสตัวท็อปผ่อนถูกๆ คันนี้แนะนำนะ มา สีดำปี สิบแปด อีกหนึ่งคัน ไมล์แสนสอง ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ ผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้น สเปคนี้นะคะ สเปคเดียวกันเลยนะ สเปคเดียวกันเลย ถ้าชอบคันนี้ก็แคปจอส่งมาได้เลยนะ มีอีกเยอะไหมอ่า อ่า อีกสี่คันนะคะ อันนี้เราต้องบอกก่อนนะว่า ที่เราบอกว่า เก้าสิบ คันนะ เก้าสิบ คันจริงนะ แต่อันนี้คือแค่เราวางตั้งขายไว้ตรงนี้มันได้แค่นี้นะคะ เรายังมีรถอยู่ที่โกดังสาม สาขาสองนะคะ แล้วก็โกดังสี่ เรามีรถอีกเยอะเลยนะ มา อัปเดตต่อ <laughs> คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์แสนหก ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ คันนี้ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะลูกค้าขารายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นทะเบียน สองเจ็ดเจ็ดหก นะคะ สองเจ็ดเจ็ดหก ใครรักใครชอบเลขทะเบียนนี้ก็แคปหน้าจอส่งเข้ามาได้เลยนะ อาจจะไม่ได้ลง detail ทุกคันนะคะ เพราะสเปคอัลติสมันคล้ายๆกันหมด อาจจะมาอัปเดต อาจจะมาอัปเดตให้ดูในส่วนของสต็อกที่มีตอนนี้ว่ามีรุ่นไหนบ้างเท่านั้นเอง อ่า คันนี้ เหงื่อ เหงื่อเข้าตา ร้อนจริงนะลูกค้าค่ะ กี่องศาแล้วไม่รู้ที่นี่แบบน่าจะ สี่สิบ องศาได้แล้วนะ ขนาดยังไม่สงกรานต์ คันนี้เป็นตัว TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด S สเปคที่พูดไปเมื่อสักครู่เลย แต่เป็นสีดำนะคะ แต่คันนี้เลขไมล์แสนห้า สีดำ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แพงกว่าคันนู้น ไม่รู้แพงเพราะอะไร น่าจะแพงเพราะสีแล้วก็ต้นทุนเนาะ แต่สีดำพอมาเป็นตัว S เนี่ย มันได้ทั้งเรื่องสี ได้ทั้งเรื่องออปชั่นภายในนะคะ ถ้าลูกค้าชอบออปชั่นแล้วบอกว่าอยากจะได้สเกิร์ตสปอยเลอร์เพิ่ม ติดเพิ่มได้เลยนะ ถ้าติดเพิ่มคันนี้ก็จะครบเครื่องมากๆเลย สี แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน กลางๆนะ ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเป็นสำหรับลูกค้าที่ไม่ใช้เงินออกรถนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ก็จะเป็นเรทผ่อนตามที่หนูเล็กแจ้งเนาะ มา สเปคเดียวกันเลย คู่แฝดนะคะ คู่แฝด ราคาเท่ากันค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดแปด S ปี สิบเก้า คันนี้ไม่แสนห้า คันนู้นไม่แสนเจ็ด ราคาเท่ากันเลย พี่น้องกาสรองสองปีนะคะ ชอบคันไหนก็เลือกกันได้เลยนะ มา ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ คันสุดท้าย คันสุดท้ายไม่มีอะไรมากนะคะ ตัว standard ที่เราชอบขายกันนะคะ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบหก เอ้ย ปี สิบแปด นะคะ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโล ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้อยู่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่ะ ก็อัปเดตกันพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีแผนอยากจะใช้รถย้ำเลยนะ ช่วงก่อนสงกรานต์อยากได้รถออกไปใช้ อยากได้รถกลับบ้านนะคะ ลูกค้าโทรติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ add ไลน์มาหาเราเลย เรามีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ โทรมาปรึกษาได้นะคะ เราเป็นที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะลูกค้าติดเครดิต หรือติดปัญหาเรื่องไหน ปรึกษากันก่อนทุกปัญหามีทางแก้นะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามไว้ด้วยนะ ยังไงวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ